และนี่คือคณะกรรมการประเมินความเผ็ดทั้ง 5 ท่านจากนี้ไป
พวกเราจะประเมิน
รสเผ็ด
ที่สุดในโลก
สปันกรังปรีผู้ท้าประลองประเทศแรกประเทศเกาหลี รสเผ็ดที่ทำให้คนเกาหลีต้องร้องไห้ นี่คือผัดเผ็ดปลาหมึกตำรับโบราณกว่า 40 ปีที่ยังคงความเผ็ดของกระเทียมและพริกเอาไว้เป็นอย่างดี นอกจากจะถูกสืบทอดมาอย่างยาวนานแล้วคนเกาหลียังต้องยกนิ้วให้เป็นอาหารที่เผ็ดที่สุดในเกาหลีอีกด้วย
เอาละเรามาดูการประเมินของคณะกรรมการประเมินความเผ็ดกันเลยดีกว่า วิธีคัดเลือกแบบกรังปรีเป็นแบบนี้ เราจะรวบรวมความคิดเห็นของคณะกรรมการและวัดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกายเพื่อหารสชาติที่เผ็ดที่สุด
ครับ
เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ปากของคณะกรรมการแต่ละท่านได้ลิ้มรสความเผ็ดแล้ว ว่าแต่ผลที่จะออกมานั้น
ถึงใจ
พวกเขาจะว่าอย่างไร
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เลยครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเด็ด
เผ็ดแบบทำให้อารมณ์ดีมากครับ
คณะกรรมการดูอร่อยกับรสชาติความเผ็ดของผัดเผ็ดปลาหมึกกันหมด แล้วอีก 5 นาทีจะเป็นอย่างไร เราจะลองเช็คการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกายผ่านกล้องจับความร้อนดู ก่อนกินผัดเผ็ดปลาหมึก อีกสักครู่หลังจากกินเข้าไปแล้ว อุณหภูมิร่างกายของคณะกรรมการเริ่มสูงขึ้น
ตอนนี้ โอ้ยมันเริ่มเผ็ดแล้วโอ้ตายแล้วมันเผ็ดตอนท้ายเนี่ยฮะโอ้ตาย
กินเยอะเอง
ผลการประเมินความเผ็ดของผัดเผ็ดปลาหมึกได้พริก 3 เม็ดจากจำนวนพริกทั้งหมด 5 เม็ด และ ต่อไป
Namaste ผู้ท้าประลองสปันกรังปรีประเทศที่2คือประเทศอินเดีย อาหารจากประเทศอินเดียโดดเด่นที่มีการใช้เครื่องเทศที่มีความเผ็ดและกลิ่นเฉพาะตัวเป็นอย่างมาก เหตุผลที่อาหารอินเดียถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในอาหารที่เผ็ดมากประเทศหนึ่งคือ พริกบุโจโลเกีย พริกที่ได้ชื่อว่าเผ็ดที่สุดในโลก พริกนี้เผ็ดกว่าพริกชองยางที่เผ็ดที่สุดในเกาหลีถึง100 เท่า นอกจากนี้พริกบุโจโลเกียยังได้รับการบันทึกความเผ็ดที่สุดในโลกลงในนิตยสารกินเนสบุ๊กด้วย
ถ้าใครได้ลองกินพริกบุจโลเกียแล้วก็จะเผ็ดราวกับวิญญาณจะออกจากร่างเลยนะครับมันเลยถูกเรียกว่าพริกดูดวิญญาณนั่นเอง
แล้วอาหารของประเทศอินเดียที่ทำด้วยพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนี้คืออะไร
Lamb vindaloo curry. โอ้
มันเป็นแกงกะหรี่อินเดียที่เผ็ดกว่าแกงกะหรี่เกาหลีกว่า 15 เท่า แกงกะหรี่อินเดียของแท้นี้เป็นการผสมผสานความเผ็ดจากพริกกับเนื้อแกะนุ่มๆ นี่คือแกงกะหรี่เมนบันดารู เป็นแกงกะหรี่เนื้อแกะที่เผ็ดที่สุดของประเทศอินเดีย
เอาละเราเอาไปให้คณะกรรมการชิมกันเลยดีกว่า คณะกรรมการเริ่มการชิมอย่างระมัดระวัง
ไม่ไหว ขอตัวก่อน
เขาให้ชิม
คุณลิมันกินถึงกับต้องรีบคายออกมาเลยทีเดียวรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
เผ็ด คำเดียว โอ้
โตนะฮะ
โอ้ย
และอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ภาพจากกล้องจับความร้อนก่อนชิมแกงกะหรี่อินเดีย หลังจากนั้น เห็นไหมครับ ใบหน้าของคณะกรรมการแดงขึ้นมาราวกับไฟไหม้ ผลการประเมินความเผ็ดได้พริก 4 เม็ดครึ่ง
เอาละค่ะ ทีนี้มาดูความเผ็ดจากประเทศไทยกันบ้างนะคะ นี่คือส้มตำอาหารจานเผ็ดจากประเทศไทย ลักษณะของมันคล้ายกับสลัดมะละกอเผ็ดๆ แกล้มกับเนื้อไก่ทอดนุ่มๆ
ความเผ็ดของส้มตำจะช่วยขจัดกลิ่นคาวของไก่ให้หมดไป ยิ่งถ้ากินกับเครื่องดื่มก็จะยิ่งอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ
จุดเด่นของความเผ็ดของส้มตำอยู่ที่ การใส่พริกขี้หนูเม็ดเล็ก ๆ ที่ว่ากันว่าเผ็ดสุดๆ ว่าแต่รสชาติส้มตำนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้นี่เหรออาหารจากประเทศไทยอ่ะ เขาว่าอร่อยมากเลยนะ
ลองชิมดูกันเลย คณะกรรมการลงมือชิมอย่างไม่ลังเล ว่าแต่รสชาติส้มตำจะเป็นอย่างไร
มาเผ็ดเลยครับ
รสชาติมันกินแล้วสดชื่นมากกว่าเลยค่ะ
Selam aleyküm. Türkiye.
อาหารจากประเทศตุรกี เป็นการผสมผสานกันระหว่างเนื้อไก่นุ่มๆกับผักสดๆ ปรุงรสด้วยเครื่องเทศ ไก่กูเวก อาหารรสเผ็ดจากประเทศตุรกี รสชาติของมันนั้น
มันอร่อยมาก
จ้วงต่อฮะ
ครับขอเติม
ระหว่างกินอาหารจากประเทศไทยและประเทศตุรกีนั้น กรรมการไม่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกายเลย
恭喜发财
ผู้ท้าประลองประเทศที่ 5 ประเทศจีน ผู้รับผิดชอบความเผ็ดของอาหารจานนี้คือพริกเสฉวน
ในเมืองจีนมีสำนวนที่ว่าพริกเสฉวนแค่เม็ดเดียวก็ทำให้ผู้ชายแข็งแรงล้มได้ค่ะ
อืม
จริงเหรอครับจริง
จริงค่ะจริงค่ะ
อยากรู้อื
จริงนะครับ
<laughs>
ม
และผลของมันนั้น
โอ๊ยอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ๊ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ถึงกับเดี๋ยวแซ่
โอ้ยโอ้ยล้มเลยล้ม
มันเผ็ดจริงๆค่ะ
โอ้ย
หลังจากผัดพริกเสฉวนกับน้ำมันสักครู่ก็นำมาคลุกเคล้ากับไก่ที่ทอดกรอบเอาไว้พลางเปิดไฟแรงๆและแล้วล่าจือจีเครื่องปรุงรสของอาหารเสฉวน พริกเสฉวนจำนวนมากจนนับไม่ถ้วนนั้น แค่เห็นก็รู้สึกถึงความเผ็ดได้แล้วล่ะค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ
มีไก่หนึ่งน้ำพริกเสฉวนหนึ่งนะครับมันอร่อย
เป็นที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
สุดยอด
ล่าจือจีที่ชาวจีนชอบรับประทาน
อร่อยมากๆนะ
อืมไหน
มีอะไรมาให้ชิม้ไหม
โอ โอ้นี่ไงนี่ไง
อะไร
ลองชิมล่าจือจีของชาวจีนกันหน่อย
อุ้ยอันนี้มันพริกใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
ใช่มั้งนะ
ท่าทางจะเผ็ดมากเลยนะครับ
ก็คิดว่างั้น
คงไม่ใช่มะละกอหรอก
ไหวไหมเนี่ยอ่ะลองหน่อย
คำโตๆเหมือนเดิมอะนะ
อืม
เออ
อีกสักครู่
อืม
จับตาดูชายผู้นี้เอาไว้ให้ดี ผ่านไป3 นาที
อืม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรกระทุง
ความเผ็ดในระดับที่ไม่สามารถทนได้แถมยังเผ็ดมากขึ้นเรื่อยๆ
ไหวไหมครับ
หยุดถอน
เป็นไงบ้างครับเฮีย
อาจารย์
เฮีย
ไหวไหม
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
ยังครับเฮียฮะ
อาจารย์รู้สึกไงฮะฮะอาจารย์
ก็เผ็ดมากเลยครับ
โอ้ครับ
ครับทราบครับแต่
โอ้คิดถึงบ้านนะครับ
ไหวไหมครับ
ภายในปากราวกับจะมีไฟพุ่งออกมา
มันรู้เลยนะคะว่าหลอดอาหารมันยาวแค่ไหนนะคะ
นะ
แม่เผ็ดจนแสบลิ้นไปหมดเลยอ่ะคิดถึงบ้านนะบอกตามตรงมาทำอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้ว
นานใช่ไหม อืม ไม่นะ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นอาหารที่เผ็ดที่สุดในโลกสำหรับตอนนี้คืออะไร ความคิดเห็นและผลการตรวจความเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิร่างกายหลังจากได้ชิมอาหารเกาหลี อินเดีย ไทย ตุรกีและจีนแล้ว อาหารที่เผ็ดที่สุดในตอนนี้คือ แกงกะหรี่เมนบาดารู อาหารรสเผ็ดจากอินเดีย และอาหารที่จะมาท้าชิงแชมป์สปันกังปรีกับแกงกะหรี่เมนบาดารูของอินเดียคือ อาหารจานสุดท้ายในวันนี้ ผู้ท้าประลองคนใหม่ของสปันกรังปรีไก่ฮาบาเนโรจากเม็กซิโก